สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สตาร์ทอัพกูรู
ครับผมวันนี้ผมกุลูนรินทร์ครับ
กับกูรูเฟิร์น
ครับก็วันนี้เดี๋ยวโอ้ย จะพาทุกท่านมา
ค่ะ
พูดคุยนะครับสาระ การเรียนรู้ในเรื่องของ
รถ forklift
เสารถ forklift นะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยิบสคริปต์แป๊บหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ถูกต้องเสาก็คือตัวดำๆสูงๆเนี่ยนะด้านหลังหนูเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อหนูฝากรบกวนหยิบหยิบหยิบกล่องแป้นมาด้วยพี่
อ่าหยิบกล่องแมสมาด้วยเลยเนาะเอาสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยได้ไหมทีเดียวเลย นี่ อ่ะ นะครับ
อย่าลืมนะวันนี้ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกฎกติกาเดิม
ครับผม
ใครที่เป็นลูกค้าเราประจำเขาจะรู้อยู่แล้วว่าหนึ่งคือเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รอเราไว้เลย
ใช่แล้วเราจะมีของรางวัลมาแจกเหมือนเดิมนะครับ
ถูกต้อง วันนี้เราบอกเกมก่อนเลยไหม
อ่ะเกมของเราวันนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
แชร์โพสต์ไลฟ์สดนี้นะครับผมแล้วก็กลับเข้ามาคอมเมนต์พวกเรา
ค่ะ ก็คือโพสที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้แหละ
ใช่
คือแค่กดแชร์ไปให้เราหน่อยจะแชร์ไปหน้าเฟซจะแชร์ไปกลุ่มไปตรงไหนก็ได้ขอให้มันขึ้นว่าแชร์
ใช่ ครับแล้วก็กลับเข้ามาคอมเมนต์หน่อย
แล้วก็แคปอ่าที่ตรงนี้หลักฐานเข้ามาคอมเมนต์ใน
ไม่ต้องไม่ต้องถามก็ได้คุณจะคอมเมนต์อะไรก็ได้
อ๋อ
สิ่งที่คุณอยากพูดที่สุดนะตอนนี้
คอมเมนต์เข้ามาในไลฟ์สดแล้วหน่อย
ใช่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีของรางวัลเป็นแมส
อ๋อ ถูกต้องเป็นแมสแบบนี้นะคะ
ครับผมเป็นแมสอ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อ่าด้านไหนด้านหน้าเราเนี่ย อ่าด้านนี้ก็ได้ <laughs> อ่า
เป็นแมส
ถ้าหากว่าใครที่ทำตามกติกากดไลค์กดแชร์เสร็จแล้วอย่าลืมอ่าไปแชร์ให้เราด้วยกดแชร์แล้วก็กลับมาคอมเมนต์ให้เราหน่อยว่าลูกค้าได้แชร์แล้ว
ใช่ ครับเดี๋ยว แล้วมันจะขึ้นหัวผู้แชร์โดยอัตโนมัตินะครับ
ถูกต้องหลักฐานโดยที่แบบไม่ต้องแคปมาคือมันจะขึ้นด้านบนว่าเป็นอ่าผู้ที่แชร์แล้ว
ใช่ ครับผม
เราจะแจกแมสให้กับลูกค้าที่ทำถูกตามกติกาให้อ่าท่านละหนึ่งรางวัล
ครับผม
จำนวนสองท่าน
เดี๋ยวแถมสเปรย์แอลกอฮอล์ไปให้ด้วย
แถมสเปรย์ด้วยแต่ถ้ามีผู้ร่วมสนุกเกินกว่าสองท่านเราจะทำการสุ่มแจก
ใช่ ครับผมนะฮะ ก็วันนี้นะครับ
จ้ะ
ชื่อชื่อคอนเทนต์เขาอะไรนะที่เราแชร์ template ไป
แชร์น้ำเพจเดี๋ยวดูกันนะ
อะไรเลือกเสายังไงไม่ให้เศร้าอะไรประมาณนี้ป่ะ
เดี๋ยวดูนะ
ครับพอดีมันไม่ตรงกับที่ผมเขียนไว้เลย
อ๋อเขาเขาเขาไม่ตรงกับพี่ไง
ชื่อ ชื่อของผมเขียนว่ายกอย่างไรให้สมปอง
เขาบอกว่าซื้อ forklift ให้ดูที่เสา
อ่า
ชีวิตไม่เศร้าแน่นอน
เออนะฮะก็คือ คือต้องบอกก่อนว่ารถ forklift เนี่ยชื่อของมันก็เอาไว้สำหรับยกอยู่แล้วนะครับเสาคืออะไรเสาก็คือตัวที่มันยกขึ้นไปนี่แหละ
จ้ะ ไอ้ดำๆสูงๆเนี่ยนะ
ใช่ตัวที่มันยกของขึ้นไปนี่แหละนะครับเหตุใดเราถึงมาพูดถึงเรื่องเสา
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่านะครับเรื่องเสาของ forklift เนี่ยมันมีด้วยกันหลายประเภท
จ้ะ
อ่าถ้าท่านต้องเลือกให้ถูกกับการใช้งาน
ถูกต้อง
ไม่ใช่ว่า ชั้นสูงซื้อเสาเตี้ย
จะประหยัดเงินไง
เสาเตี้ยซื้อซื้อชั้นสูงติดหลังคาเข้าไม่ได้มีนะครับมีมี
<laughs> มีนะ มีใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมาพูดคุยกันเนาะในประเด็นของวันนี้
ถูกต้องค่ะ
นะครับโอเค
อันนี้ด้านหลังเราเนี่ยจะมีเขาบอกมีมีสองขนาดนะพี่มีตัว สองจุดห้า ตันกับสามตัน
อ่ามีทั้งเสาสามเมตรสี่เมตรเนาะตอนนี้เนาะหลักๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ที่ยกไว้เนี่ยคือเขาเรียกสุดๆเสายังอันเนี้ย
อันนี้ยังไม่สุด
อันนี้ยังไม่สุดอันนี้แค่ยกตัวอย่างไว้เฉย
ยังไม่สุดยังไม่สุด เกือบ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 ครับผม
อ๋อ
อันนี้น่าจะสุดแล้วเพราะอันนี้เป็นสามเมตร
ตัวเล็กตัวนี้มันสามเมตร
อันนี้สามเมตรน่าจะสุดแต่นู้นสี่เมตรไม่สุด
ค่ะ จ้ะ
อ่านะฮะอ่ะ ยังไงเดี๋ยวเราโฟโล่กล้องเข้าร่มกันหน่อยไหม
ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดู detail กันนะครับ อึ๊บ
เนี่ยเวลาเดินขึ้นที่สูงเนี่ยกลัวจังเลยเนี่ยกลัวเป้าจะแตกนะ
ฮะ ถอยหลังขึ้นเลย เอออ่ะ นี่ สีเหลืองอำพัน
สีเหลืองอำพัน
โชว์ตูดกันหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวขอดูข้อมูลแป๊บนะ
ได้จ้ะ
พอดีเขียนไม่นานแล้วลืมนะครับ
ใครที่เข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย อย่าลืมเข้ามาร่วมเล่นร่วมสนุกกับเราว่าวันนี้อย่าลืมนะใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยแล้วก็กลับเข้ามาคอมเมนต์ในไลฟ์สดนี้ให้เราหน่อยว่า
อ่า ได้
อ่าคอมเมนต์อะไรก็ได้จะเป็นสติ๊กเกอร์จะเป็นคำพูดอะไรก็ได้ได้เลย แค่นี้ท่านก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลแล้ว
นี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันก่อน
จ้ะ
เสา forklift นะครับเสา forklift เนี่ยจะมีที่เห็น
จ้ะ
หลักๆเห็นบ่อยๆเลยนะครับจะเป็นเสาแบบสองท่อนสองท่อนก็คือแบบสามคันนี้นะครับ
เสาสองท่อน
เป็นเสา standard เสา standard เอาด้านไหนถึงจะถ่ายเห็น ด้านนี้ นี่ เป็นเสาสองท่อนนะครับ
สองท่อนนี้ก็คือมันจะมี
ก็คือ ท่อนในกับท่อนนอก
ข้างในอ๋อ
ครับเนี่ยมันเนี่ยเขาเรียกสองท่อนนะครับ
ค่ะ
จะเป็น standard ที่เห็นได้ทั่วไปนะครับแล้วก็ ข้อดีของเสาสองท่อนนะครับ ราคาประหยัด นะครับผมดูแลรักษาง่าย นะครับแล้วก็วิสัยทัศน์ดี วิสัยวิสัยทัศน์ดีคืออะไรเนี่ย เนี่ยอันนี้เดี๋ยวน้องเฟิร์น
การมองเห็นอย่างเงี้ยเหรอ
น้องเฟิร์นอยู่ตรงนู้นใช่
อ๋อ
คือช่องว่างระหว่างเสาเนี่ยตรงกลางเนี่ยมันจะทำให้ผู้ขับขี่ นะครับมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ
ก็คือเวลายกของเวลาขับเคลื่อนรถก็คือสามารถมองเห็นด้านหน้า
ใช่อันนี้คือข้อดีของเสาแบบสองท่อนนะครับ
ค่ะ ก็คือถ้าเกิดถ้าเกิดสมมติเราเป็นคนขับเนี่ยเราอยู่ตำแหน่งเนี้ยคือมันสามารถมองไปข้างหน้าอย่างเงี้ยคือเห็นถนนและเห็นด้านหน้าได้ชัดเจนเลย
ใช่ ใช่ครับเนี่ยมันจะเป็นเห็นได้เด่นชัดนะครับแล้วก็
ค่ะ
ช่องตรงช่องว่างตรงนี้มันกว้างนะครับมันกว้างแล้วมันไม่มีอะไรขวางเลย
ค่ะ
เพราะว่าเสาสองท่อนเนี่ย จะไม่มีกระบอกฟูลฟรีนะครับถ้าส่วนใหญ่นะครับจะไม่มีกระบอกฟูลฟรี
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดกระบอกฟูลฟรีอีกรอบหนึ่ง
คือถ้ามีกระบอกกระบอกอะไรเนี่ยกระบอกฟูฟรีเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะอยู่ตรงกลางมันขวางสายตา
ใช่ใช่นะครับเดี๋ยวเราจะพูดกัน
ค่ะ
ซึ่งในเสาสองท่อนนะครับหลักๆเลยจะมีให้เลือกสองความสูงน้องไฟเฟิร์น อันนี้ไหม
จ้ะ
จะมีให้เลือกสองความสูงนะครับก็คือความสูงที่สามเมตรกับสี่เมตร
ค่ะ
นะโดย standard นะครับของรถ forklift เนี่ยจะเริ่มที่สามเมตรอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับผมจะเริ่มที่สามเมตรอยู่แล้วแล้วสี่เมตรเนี่ย ก็เป็นอีก อันหนึ่ง นะครับมันจะมีสามเมตรสี่เมตรห้าเมตรเจ็ดเมตรแล้วแต่
แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลือกใช้งาน
บางบางรุ่นบางยี่ห้อก็อาจจะมีสี่เมตรครึ่งนะครับแต่ถ้าสี่เมตรครึ่งผมก็แนะนำไปห้าเมตรไปเลย
เพราะยังไงก็ต้องใช้งานอยู่แล้วเนาะ
เนาะ ใช่นะครับ
เขาบอกว่าเหลือดีกว่าขาด
ใช่เหลือที่ก็ขาดนี่ เซลล์ชาวบอกว่าจองเสานี้รับเสาหน้าได้ไหมครับ ได้เลยครับผม นะฮะเซลล์โอ้โห
ทำไมคอมเมนต์หนูไม่ขึ้นล่ะ
เออ นะฮะก็คือตัว ตัว ตัวเสาแบบสองท่อนเนี่ยนะครับข้อดีคือราคาจะถูก นะครับดูแลรักษาง่ายไม่มีอะไรจุกจิกมากนะครับ แล้วก็วิสัยวิสัยทัศน์ดี
ค่ะ
มุมมองการใช้งานได้ดีคือเราจะมองเห็นของที่เรา
จ้ะ
ปักที่เราอะไรพวกนี้ได้ง่ายนะครับนี่
ค่ะ
แล้วในรุ่นสามตันเสาสี่เมตรนะครับของของแชมป์นะครับถ้าเป็นขนาดสามตัน
จ้ะ
เราก็มี option เสริมด้วยนะครับคืออะไรเนาะ
ค่ะ
option เสริม ก็คือตัว side shift นี่
side shift ก็คือตัวที่เลื่อนซ้ายขวาเนี่ยนะ
นี่ ใช่นะครับติดตั้งมาให้เลยนะครับ นี่ก็จะมีสายไฮดรอลิกตรงนี้ ตัวเป็นสายแรงดันน้ำมัน side shift นะครับ
จ้ะ คุณเอโต้โฟโลแมนบอกว่าอยากถามว่าระหว่างเสาสามเมตร อะไรเนี่ย
และเมตร
และและเมตรอาจจะเอาเสาสามหรือสี่เมตรก็ได้
พี่จะเอาเสาอย่างเดียว
ผมจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อ
ไม่พี่เอาซื้อเสาไปก่อน
เอาทีละอย่าง
อ่าซื้อเสาไป
เอาทีละชิ้น
ทยอยได้
พอสิ้นเดือนนี้เงินออกเอาเบาะไปก่อน
เอาเอาเอา
พอสิ้นเดือนหน้าเงินออกเอาเสาไปค่อยๆทยอยทีละอย่าง
เอาเสาไป ค่อยๆซื้อพี่ไม่ต้องซื้อทั้งคันนะครับเราพร้อมประกอบเมื่อไหร่ก็บอกนะครับ อ่ะ
พอดีกว่าจะได้พอกว่าจะเกษียณนะได้ได้ครบคันพอดี
ใช่ และถ้าสำหรับเสี่ยเอโต้นะครับเสี่ยเอโต้ไม่ต้องใช้เงินสดนะครับวันนี้ขอแค่คุณส่ง statement มาเดี๋ยวเราอนุมัติให้เลยภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับ
แค่เห็น statement ก็สามารถอนุมัติได้เลย
ได้เลยได้เลยนะครับส่ง statement มาอย่างเดียวนะครับ อ่ะ ก็คือเสาสองท่อนนะครับเป็น
ค่ะ
ในพื้นฐานทุกรุ่นเลยนะครับของรถ forklift นะครับจะเป็นเสาแบบสองท่อนและส่วนใหญ่ จะนอกเหนือจากที่มันเป็น option พิเศษนะครับที่บางคน ต้องการ ใช้ความสูงด้วย และต้องการเข้าที่แคบด้วยนี่น้องไม่เฟิร์นมันจะมีเสาอีกประเภทประเภทหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเสาสามท่อน
ค่ะ เสาสามท่อน
ใช่เราจะอยู่ตรงไหนดีที่มันไม่ร้อน
<laughs> เรามาขนาดนี้แล้วคงไม่ต้องถอยแล้วล่ะพี่
อ่าเดี๋ยวไม่เฟิร์นอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้จะได้ไม่ร้อน
อันนี้กลัวหนูดำใช่ไหม
เออ
<laughs> มันก็ไม่น่ามีที่ว่างแล้วแหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หันหลังให้แดด นะก็คือมันจะมีเสาอีกประเภทหนึ่งนะครับเราเรียกว่าเสาสามท่อนนะครับเสาสามท่อนคืออะไรก็คือไอตัวเสาข้างหน้านั่นแหละมันจะมีข้างละสามท่อน
<laughs> ข้างละเหรอพี่
อ่าคืออันนี้มันมีข้างละสองท่อนใช่ไหมมันประกบกันอยู่ใช่ไหมแล้วก็มีกระบอกไฮดรอลิกดันขึ้นใช่สามท่อนเนี่ยคือมันก็จะประกบไปอีกชิ้นหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ แล้วมันจะมีซ้อนอีกอันหนึ่ง
นะครับ
ค่ะ
step เนี่ยเวลามันมันยกขึ้นเนี่ยมันก็จะ หนึ่งท่อนแล้วก็ท่อนที่หนึ่งยกขึ้นไป แล้วเป็นท่อนที่สองใช่ไหมแล้วก็ยกอีกทีก็จะเป็นท่อนที่สามต่อขึ้นไป
ค่ะ อ๋อแสดงว่ามันซ้อนชั้นกันไว้
มันก็จะซ้อนกันไว้
แล้วก็ยกขึ้นทีละชั้น
ข้างละสามท่อนข้อดีคือ
ค่ะ
เสาสามท่อนแบบเนี้ย ถ้าคุณเอาเสาลงแบบแนบพื้นเลยนะ
ค่ะ
เอางานแนบพื้นเลยนะความสูงของเสามันจะไม่เยอะ
อ๋อ ก็คือมันจะสูงประมาณหัวเก๋งรถเราเนี่ยนะ
นะครับ ใช่มันจะสูงประมาณหัวเก๋งเนี่ยก็จะสูงประมาณเนี้ยนี่หัวเก๋ง
ค่ะ ประมาณหัวเก๋ง อันนี้คือภาษาเราเราเรียกหัวเก๋ง
ผมสูง ผมสูงร้อยเจ็ดห้าตัวนี้อยู่ประมาณสองเมตรกว่าสองเมตรสิบ
ค่ะ
ก็คือถ้าเป็นเสาแบบสามท่อนเนี่ย ความสูงของเสามันจะไม่เกินนี้นะครับ แต่มันสามารถยกได้ถึงห้าเมตรหกเมตรแล้วแต่สเปค
แต่ความสูงคือมันสูง
ใช่ก็คือความสูงที่ยกสูงสุดเนี่ย
ค่ะ
มันจะยกได้เยอะเพราะว่าเสามันสามท่อนไงมันจะทอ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 ต่อไปเรื่อยๆ
จ้ะ
นะครับ ก็ตัวเนี้ยมันจะเหมาะกับคนที่ต้องการเอาเข้าตู้คอนเทนเนอร์
อ่า อ๋อพวกที่เข้าตู้คอนเทนเนอร์พวกนี้มันจะจำกัดเรื่องความสูง
อ่า ใช่ ต้องการเข้าตู้คอนเทนเนอร์และสามารถวางใน
ค่ะ
shelf ที่สูงสูง
ได้ด้วย
ห้าเมตรสี่เมตรได้นี่
ค่ะ
สามท่อนคือ
คือว่าต้องต้องตอบตอบโจทย์หลายอย่าง
มันไปประโยชน์ของมันหลักๆคือเข้าตู้คอนเทนเนอร์นะครับสำหรับเสาแบบ
ค่ะ ค่ะ
full free นะครับ
จ้ะ
แต่ถ้าเป็นเสา เป็นเสาแบบเนี้ยมันจะเข้าตู้ลำบากเพราะว่าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันจะสูงประมาณสามเมตร
คือมันจะเขาเรียกว่ามันจะแทบจะพอดีตู้เลย
อ่า ใช่มันมันจะยกได้นิดเดียวแต่ถ้าเป็นเสา
ค่ะ
full free เนี่ยมันจะยกได้เยอะกว่านะครับนี่
จ้ะ
ผู้เชี่ยวชาญมาละ ว่าไงฮะ
อยากเป็นตากล้องเหรอคะอ่าจัดเลยจ้ะ
<laughs> อยากให้มาลำบากกันสองคน
มาเลยค่ะ อยากเนี่ยข้าวหนูมันตากแดดดำหมดเลยดูแป๊บเดียวเลยเนี่ย
นะครับ นี่ นะ ก็คือเนี่ยไปละสองท่อนสามท่อน
ค่ะ
นะครับ แล้วถ้าอย่างเป็นที่เราจำหน่ายกันเนาะเสาเจ็ดเมตรอย่างเงี้ย
จ้ะ
มันก็ยังต้องเป็นสามท่อน เพราะถ้าท่านเป็นสองสองเมตรสองท่อนนะโอ้โห
ถูกต้อง มันก็สูงโด่งมาเลย
มันจะร่วมแบบ สามเมตรครึ่งอ่ะแค่จอดรถเสาก็เลยไปแล้วอ่ะมันก็จะลำบากเกินไปนะครับ
แค่หัวแค่หัวเสา ค่ะ
ในรุ่นเสาเจ็ดเมตรก็เลยจะต้องเป็นแบบสามท่อนนี่
ก็เลยต้องมีความจำเป็นต้องเป็นสามท่อนเพราะมันจะแค่เฉลี่ยความสูง
ใช่ ให้มันให้มันให้มัน
ให้ balance กัน
มันไม่สูงมาก
ค่ะ
ใช้มันจอดจอดอยู่นี่ไม่ใช่โอ้โหโดเลยเข้าโกดังไม่ได้เลยอะไรงั้นนะฮะอืม
จ้ะ
คือซึ่งแบบเสาสามท่อนเนี่ยราคามันจะสูงกว่าสองท่อนเยอะพอสมควร
เยอะพอสมควร
ที่บอกว่าเยอะพอสมควรเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเสาสามท่อนนะครับจะมีกระบอกไฮดรอลิกอีกหนึ่งอีกหนึ่งกระบอกใหญ่ๆอยู่ตรงกลางระหว่างเสาสองท่อนนะครับกระบอกตัวนี้เราเรียกว่ากระบอก
อ๋อมันมีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาอีก ค่ะ ค่ะ
full free
จ้ะ
มันจะทำหน้าที่ในการยกของ step แรก
ค่ะ
นะครับมันจะยกของ step แรกเพื่อให้เนี่ย ของของเราเนี่ยยกสูงจากพื้นได้โดยที่ความสูงเสายังไม่เปลี่ยน
อ๋อก็คือแค่ขยับขยับไอ้ตัวที่เรายกของขึ้นแต่เสาด้านบนยังไม่ขยับ
อ่าใช่ สมมติ สมมติเราไป shift ของในตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหมคุณก็สามารถ
ค่ะ
สมมติมันคอนเทนเนอร์มันสามเมตร
ค่ะ
มีพาเลทสองพาเลทซ้อนกันอยู่นะครับพาเลทแรกหนึ่งเมตร
ค่ะ
คุณก็ต้องยกงาขึ้นมาในความสูงหนึ่งเมตรเพื่อที่จะ shift ของ
ถูกต้อง
ถ้าเป็นเสา full free นะครับความสูงเสามันจะไม่เปลี่ยนทำให้เราทำงานได้
ก็คือหัวข้างบนเนี่ยหัวเสามันจะยังไม่เปลี่ยน่
ใช ใช่ก็คือตรงนี้มันก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่
อ๋อที่เขาเลือกใช้กัน
ราคามันจะสูงนะครับ
ค่ะ
บางคนถามสามเซลบอกเซลเสาสามเมตรเท่าไหร่เท่านี้ครับเพิ่มสี่เมตรเท่าไหร่เพิ่มสองหมื่นครับแต่พอเพิ่มไปห้าเมตรอ้าวทำไมกลายเป็นเพิ่มแสนกว่า
ก็มันเป็นฟูฟรีไง
ใช่เพราะมันเป็น full free เสาสามท่อนนะครับเราก็ต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ถามว่า
เออแต่ผมก็จะถามว่าร้อนไหมเนี่ย
การถามว่าเรามาตอนนี้ไม่ไม่เท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
ไม่
หลังก็ไม่หมดแล้ว
ไม่ หลังไหม้หมดแล้ว
วันนี้พี่เดลินพามาไลฟ์สดหนูตัวดำหมดเลยเนี่ย
เออ
ตัวหนูดูดแดด
นะฮะ ก็คือนั่นแหละถ้าเป็นเสาสามท่อนนะครับมันจะเป็นเฉพาะนิดนึง
ค่ะ
ซึ่งลูกค้ากลุ่มเนี้ยมันก็จะไม่ได้แพร่หลายเหมือนกลุ่มสองท่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
สองท่อนก็คือใช้ทั่วไปร้านวัสดุก่อสร้างโกดังสินค้าอะไรต่างๆนะครับส่วนใหญ่จะใช้เป็นสองท่อนซึ่งลูกค้าที่ใช้สามท่อนเนี่ยอาจจะเป็นแบบ โกดังที่ต้องเอาของลงจากคอนเทนเนอร์มีการโหลดของเข้าตู้คอนเทนเนอร์อ่ะอย่าง
ค่ะ เข้าตู้ด้วย ค่ะ
อันนี้ก็ได้โกดังผลไม้ก็ได้ส่งออกอะไรเงี้ยอ่าเขาจะต้องขับเข้าตู้คอนเทนเนอร์ท่านต้องใช้เสาสามท่อนแบบ
ส่งออกส่งออก ค่ะ
full free
ถูกต้องงั้นมันออกไม่ได้
หรือจะเป็นสองท่อนแบบ full free ก็ได้แต่ไหนๆซื้อแล้วแนะนำเป็นสามท่อนไปเลย
ค่ะ สามท่อนดีกว่าเหลือดีกว่าขาด
ใช่ใช่นะฮะเพราะว่าบางทีท่านไปจัดของใน shelf เนาะ
ค่ะ
มันก็ยกได้สูงนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้สองท่อนไปแล้วสามท่อนไปแล้วมีถึงสี่ท่อนนะ
จ้ะ มีสี่ท่อนอีก
อ่าแต่สี่ท่อนเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เห็นแพร่หลายแล้วเพราะว่า
อ๋อ ใช่หนูยังไม่เคยเห็นเลย
มันน่าจะเกินการใช้งานในเมืองไทยแล้ว
ค่ะ
นะครับอย่างเคยเห็นแบบ ไอ้รถที่มันขับในแมคโครไหม
ในแมคโครที่เอาไว้สำหรับวางเชลเรียงข้างในนะ
ที่เขาแบบยกแบบ เออโอ้โหโคตรสูงเลยนะ
ใช่เพราะชั้นเขาสูงประมาณหกเมตรเจ็ดเมตรได้แล้วพี่
ไอ้นั้นน่ะสี่ท่อน อ่าอันนั้นน่ะสี่ท่อน
อันนั้นสี่ท่อน
แล้วคนขับแม่งสายตาดีมากเลยนะ
เล็งอะ
เออพี่นี่แบบเฮ้ยมึงเห็นมองเมื่อยแล้วเฮ้ยมึงแบบ เป๊ะมากอ่ะ
เพราะเหมือนเวลาหนูไปแมคโครหนูเคยมองเคยเคยอย่างที่บอกอะเคยมองเขาว่าเขาจัดแบบที่สูงสูงอะ
อย่าง เออ เออ พวกนี้ไม่มองก็ไม่ได้เสียงสัญญาณเตือนแม่งดังเหลือเกิน
ดัง
นะฮะคืออันนี้คือมืออาชีพเขาผ่านการอบรมนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างนั้นแหละมันจะเป็นรถประเภทนั้นซะมากกว่าถ้าเป็นเสาสี่ท่อนนะครับจะเป็นรถแบบ
เอาไป ค่ะ จ้ะ
เรียกชื่อไม่ถูกนะจำไม่ได้นะฮะแต่แบบนั้นแหละไปหาดู
ค่ะ ไปหาดูได้
<laughs> ครับผม
สตรีขี้เหล้า
ก็คือวันนี้อ่าเราจะมาพูดกันในเรื่องของเสาสองท่อนก่อน
ค่ะ
ของเราเสาสองท่อนมีรุ่นไหนบ้างพี่ใบเฟิร์นราคายังไงเท่าไหร่
ถ้าตัวนี้ก็เริ่มเล็กสุดเลยอะตัวนี้เล็กสุดมันก็จะเป็นตัว สองจุดห้า ตัน
อ่า
สองจุดห้า ตันเสาสามเมตรเนี่ยราคามันจะอยู่
ครับ
สี่แสนหกหมื่นแปดพัน
เริ่มต้น
เริ่มต้นถูกต้องค่ะ
เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ
ถูกต้องอันนี้เราต้องย้ำว่าเป็นราคาโปรโมชั่นเพราะปกติตัวนี้มันราคามันจะอยู่
ครับผม
สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน
ครับผม
เราลดราคาให้โดยที่ลูกค้าเนี่ยยังไม่ต้องต่อลดให้เลยสองหมื่น
ไม่ต้องต่อเลยนะครับต่ออีกได้ไหม
ค่ะ อย่าต่อแล้วพอแล้ว
พี่ต่อได้ไหม
ต่อได้ต่อได้ถ้าใครที่แบบต้องการจริงๆสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เรื่องราคาแต่แบบ
ครับผม ครับแล้วก็ราคาของเรารวมภาษีแล้วนะครับรวมแวตแล้วนะครับ
รวมแบบแล้ว แต่ราคาตอนนี้อยู่แค่นะสี่แสนหกหมื่นแปดพันแต่ต่อเหลือสองแสนเนี้ยก็ไม่เอาเนาะ
ครับผม <laughs>
เพราะแบบต่อได้แบบต่อเหลือสองแสนอย่างเงี้ย
ต่อสองแสน เอออ่ะ เริ่มอยู่ไม่สุขแล้วนะครับ
เออ อันเนี้ยเข้ามามาดูแดดแล้วดำหมดเลยนะพี่ดูสิพี่ชาว
ก็ สองจุดห้า ตันเนาะจะมีเสาสามเมตร แล้วก็เสาสี่เมตรนะครับเสาสี่เมตรก็เพิ่มอีก
ค่ะ
สองหมื่น บาทนะครับผม
จ้ะ
ก็จะเป็น สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน นะครับ
ค่ะ
มีบริการทั้งเงินสดและเงินผ่อน
ถูกต้องเรามีไฟแนนซ์รองรับด้วยคือถ้าลูกค้าท่านอ่าเขาบอกว่าบางบางคนเขาจะชอบถามว่าเรามีไฟแนนซ์รองรับไหมอันนี้เราตอบได้เลยว่าเรามีไฟแนนซ์รองรับให้ลูกค้า
นี่ ใช่ อ่า ครับผม
แถมสามารถซื้อได้ทั้งบุคคลธรรมดาแล้วก็นิติบุคคลด้วย
อ่านี่
เพราะว่าเราสามารถออกใบกำกับภาษีให้ลูกค้าได้ถูกต้องทุกอย่าง
ครับครับคือเราบอกเรารวมแวตแล้วเรารวมแวตแล้วเราออกใบกำกับให้ด้วยนะ ลืมลืม
ถึงห้าโมงเย็น
ถามคำถามลืมถามคำถามไปเลย
ได้เลยพี่
ลืมถามคำถามไปเลย
วันนี้ว่างวันนี้ว่างไง
ครับ เสาสามท่อนแบบฟูฟรีนี่ที่เราได้พูดกันไปเมื่อกี้นะครับ
จ้ะ
เหมาะกับการใช้งานแบบใดนี่
เหมาะกับการใช้งานแบบเดิมจริงๆเมื่อกี้เราก็พูดไปแล้วนะ
ข้อหนึ่งนะครับ เข้าตู้คอนเทนเนอร์
ค่ะ
ข้อสอง ใช้ในลานโล่ง
อันนี้ลานโล่ง
คุณมีเวลาสามสิบวินาทีครับ
หนึ่งสองสามพอ
พอ
มันร้อน
มันร้อนนะครับอ่ะท่านใดดูเราอยู่นะครับพิมพ์ร่วมสนุกกับเรามาหน่อยเนาะ
ค่ะ อ่าคุณเจมบอกว่าแชมป์ใช้ดีจริงครับอันนี้ลูกค้าอยู่ที่อุบล
อ๋อสุดยอดอ่านะครับคุณเจมส์เดี๋ยวถ้าอนาคตนะครับมีการส่งออกสินค้าคุณเจมส์ต้องซื้ออีกอีกคันหนึ่ง
ค่ะ เพิ่มอีกคันหนึ่ง
<laughs> เป็นเสาฟูฟรี
เป็นฟูฟรีเนี่ยครับคุณเจมส์กำลังรออยู่เหมือนกันตัวฟูฟรีอยากได้เสาสี่เมตรฟูฟรีน่ะ
ครับผม อ๋อ
กำลังรอเช็คราคาอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อสี่เอาเอาสี่แต่เอาเป็นสี่เมตรใช่ไหม
ใช่ อ่ามาคืนอุปกรณ์ค่ะ
อ๋อลูกค้าโทรหน้าร้านไงเวนพี่เชา
ค่ะ
นะฮะอ่าเป็นไง
อันนี้สตรีขี้เล่าบอกว่าอยากเห็นน้องเฟิร์นขับรถบ้างอ่าเรื่องขับรถวันนี้ยังเป็นประเด็นอยู่นะคะพี่บุ๋ม
อ๋อ <laughs>
อ่าพอดีวันนี้เฮียใช้ให้หนูไปขับรถไถแต่พอดีวันนี้ติดไลฟ์สดก็เลยไม่ได้ไปอะค่ะ
อ่านะฮะเดี๋ยวจัดคอร์สอบรมมาพร้อมกันเลย นะระหว่างเซลล์ใบเฟิร์น versus เซลล์บุ๋มบิ๋มนะครับนะแข่งกันเลย
แข่งรถไถ
แข่งกันไถนะครับ
คุณเจมบอกว่ารอราคาครับบอกอันนี้ไม่ไม่ได้ลืมนะคะคุณเจมพอดีรอราคาเหมือนกัน
ได้ได้พอดีสเปคที่เรามีอยู่เป็นเสาห้าเมตรเนาะ
มันเป็นเสาสามห้าเมตรถูกต้องค่ะที่เรามีอยู่
ครับเป็น full free ห้าเมตรเดี๋ยวสี่เมตรเดี๋ยวต้องรอเช็คครับ
ใช่ค่ะ จ้ะ
แต่จริงห้าเมตรผมว่าคุ้มกว่านะ
ไหนๆก็ซื้อแล้วเผื่อเลยใช่ไหม
เออใช่ใช่ห้าเมตรคุ้มกว่าเพราะว่า
คุณเจมส์เขาเป็นร้านวัสดุ
เพราะว่า
ใช้ยกปุ๋ยด้วยยกแบบเกี่ยวกับปูนพวกอะไรพวกนี้ด้วย
อ๋อเพราะว่าถ้าเป็นสามท่อนเนี่ยมัน สี่เมตรเนี่ย ก็ยังนึกไม่ออกว่าว่ามันจะยังไงเพราะว่าสามท่อนเนี่ยมันจะมันจะทด
เพราะปกติตัวสี่เมตรฟูฟรีเราจะยังไม่มี
ใช่ใช่ใช่มันไม่คิดว่านะ
ค่ะ
ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แต่ถ้าห้าเมตรเนี่ยมีแน่นอน
แต่ถ้าสามเมตรฟูลฟรีมีเคยเห็น
ค่ะสามเมตรห้าเมตร
ใช่สามเมตรห้าเมตรมีแต่สี่เมตรยังไม่เคยเห็น
เพราะตอนนี้คุณเจมส์เขาใช้อยู่เป็นตัวสามตันเสาสามเมตรนี่แหละแต่ว่าคุณเจมส์เขาอยากได้เป็นตัวเพิ่มเป็นสี่เมตรแต่อยากได้เป็นเสาฟูฟรี
อ๋อ อ๋อโอเคเดี๋ยวรอสักครู่ นะครับน่าสเปคน่าจะนานหน่อยนะครับเพราะว่าต้องรอโรงงานสรุปมาให้นะครับ
ใช่ ต้องเช็ค ใช่ค่ะ
อ่ะขอบคุณนะครับผม ที่ติดตามนะครับ
อ่าคุณเอโต้คุณเอโต้มีอะไรจะถามอะไรอีกไหม
ถามหน่อยช่วยถามหน่อยครับช่วยถามหน่อย
คุณเอโต้มีอะไรจะถามอะไรอีกไหมคะ
ช่วยช่วยรันคอมเมนต์เราหน่อยนะครับ
คุณเจมส์เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะคุณเจมส์แล้วก็ร่วมสนุกกันมา
ครับ
ว่า
อ่า
วันนี้กิจกรรมของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าคุณเจมส์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเวลาคุณเจมส์อ่าคุณเจมส์เนี่ย
ครับ
คอมเมนต์อะไรเนี่ยมันจะขึ้นว่าหัวผู้แชร์
มันก็จะขึ้นแล้วก็ได้ของรางวัลไปด้วยนะครับ
ถูกต้องแล้วคุณเจมส์ก็จะได้ของรางวัลด้วยนะคุณเจมส์อย่าลืมแชร์ให้เราด้วยนะคะ
ครับ ก็ในตัวนี้นะครับอ่า รุ่นที่ติดตั้งเสาสามท่อนของเราจะมีอยู่หนึ่งรุ่นนะครับก็คือ
ค่ะ จ้ะ
ซี เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ
จ้ะ
รุ่นนี้จะมีบุ้งกี่ด้วย
ค่ะ
นะลูกค้าสามารถติดตั้งบุ้งกี่เป็น option เสริมได้นะครับราคารวมบุ้งกี่เนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะเรารีวิวไปหลายคลิปแล้ว
หกแสนแปดหมื่นแปดพันค่ะ
เรารีวิวไปหลายคลิปแล้วนะครับ
จ้ะ
แต่คลิปเนี้ยมันจะเป็นอีกหนึ่ง choice ที่เราจะมาพูดให้ฟังกัน
ค่ะ
นะครับ
ก็คือเขาพูดง่ายว่าเรามีก็คือลูกค้าบางท่านเขาจะไปแบบเป็นตักกับแบบยกก็คือเรามีตัวเลือกให้สองอย่าง
ใช่ อย่างที่บางทีลูกค้าเขาส่วนใหญ่นะ
แต่จริงๆอย่างที่พี่บอก
ที่เห็นเลยนะ
ค่ะ
ยางก้อนลกหน้า ร้านรับซื้อยาง
ค่ะ
พวกเนี้ยคือเขาจะ พื้นที่รางเขาจะไม่กว้างนะครับ
ใช่
แล้วเขา จะต้องยกทั้งยางแผ่น ตักทั้งยางก้อนนะครับ มันก็เลยต้องใช้สองประเภทก็คือพอตักใส่รถบรรทุกเสร็จ ยางยางแผ่นที่เขาแปรรูปออกมาเสร็จแล้วเนี่ย พวกเนี้ยมันจะวางอยู่บนพาเลท
ค่ะ อ๋อ
อ่าพวกเนี้ย
แต่จริงๆอย่างนั้นหนูว่าคุ้มนะเพราะมันใช้งานได้สองอย่าง
ใช่เขาก็จะต้องถอดบุ้งกี่ออก แล้วก็เสียบพาเลทเพื่อที่จะยกเข้าโกดัง
ค่ะ
พวกนี้เขาจะไม่ได้แบบขายปลีก
ค่ะ
คือยางก้อนเนี่ยเกษตรกรเข้ามาขายปลีกให้โรงงาน
อ๋อ
พร้อมกับน้ำยางสดใช่ไหมแล้วโรงงานก็ต้องเอายางพวกนี้ไปรีดให้เป็นแผ่น
จ้ะ
เพื่อที่จะส่งโรงงานแปรรูปอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อก็คือเหมือนเป็นแค่เป็นทอดๆไปแหละ
ใช่ ซึ่งพวกนี้มันจะต้องมีการสต็อก
ค่ะ
สต็อกไว้ในโกดังนะครับ มันจะต้องใช้ forklift ที่มีงาในการยก เพราะว่ามันก็น้ำหนักเยอะนะอ่า
จ้ะ
ประมาณนี้นะครับ ฟังเสียงพากย์ไปก่อนนะครับ ตอนนี้มันร้อน
พอดีว่าตอนนี้มันร้อน
เข้าเข้ากล้องไม่ได้ ฟังเสียงพากย์ไปก่อน
ค่ะเพราะตอนที่มาไลฟ์ตอนแรกมันไม่ร้อนไง
มันไม่ร้อน ใช่นะฮะ อืม
ตอนที่ยืนไลฟ์ตอนแรกมันไม่ร้อนพอไลฟ์ไปแล้วปุ๊บมันร้อน
อ่า
อย่าลืมนะคะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วร่วมกิจกรรมกับเราเข้ามาเลยง่ายๆแค่กดแชร์ไว้เลย
ครับ
กดแชร์แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์จะกดสติ๊กเกอร์จะกดคำถามหรือจะอะไรก็ได้
นะ อ่า
เข้ามาเลยแล้วเดี๋ยวทำการแจกแมสให้
แมสกับสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ
ค่ะ ถูกต้องวันนี้เรามาไลฟ์กันอยู่ที่ที่เห็นรถวิ่งผ่านไปผ่านมาข้างหน้าเนี่ย
เป็นสำนักงานใหญ่ของเรานะครับ
เราอยู่ด้านหน้าเลย
อยู่อยู่ในนครสวรรค์นะครับ อยู่ติดกับโรงแรมพาราดิโซนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครอยากจะมาที่สำนักงานใหญ่นะครับ มีห้องรับรอง มีน้ำมีกาแฟพร้อมนะครับมี
ถ้าบอกว่ามาแล้วแบบอ่าเขาเลยนะมันบ้านไกลค้างคืนนี่แหละข้างๆมีโรงแรม
อ่าติดกับโรงแรมเลยนะครับผม เราอยู่เส้นนครสวรรค์พิษณุโลกที่เป็นต้นทางนะ
ค่ะ ต้นทางนะ
ต้นทางแต่ถ้าเป็นนครสวรรค์พิษณุโลกเส้นนั้นอ่ะ
ไปยาว
มันเกือบกลางทางนะครับ เพราะเส้นนครสวรรค์พิษณุโลกเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากสามแยกตรงนี้
อ๋อ
เดี๋ยวเข้ามาปุ๊บจะนับเป็น
ก็คือ หนึ่งจุดที่หนึ่งเลยหัวเขาเรียกอะไรหัวหัวซอย
จุดที่หนึ่งของเราก็ หัวซอยเลยเราอยู่แต่ต้นทางเลยนะครับ พิมพ์เข้ามาได้เลยบริษัทซับทวีอินจิเนียริ่งนะครับจะเจอที่นี่
ค่ะ
แต่ถ้าท่านพิมพ์คำว่าโรงงานรถแทรกเตอร์แชมป์โรงงานรถแชมป์
ค่ะ
ท่านจะไปเจอที่บึงน้ำใส
ที่นู่นจะเป็นโรงงานโรงรถ
ใช่ แต่ถ้าท่านพิมพ์คำว่ารถแชมป์ชุมแพท่านก็จะไปเจอที่ขอนแก่น
ที่ขอนแก่น
นะครับ search ได้ถูกนะครับ
แล้วแต่ลูกค้าจะพิมพ์ยังไง
แต่ท่านจะมาที่นี่ท่านต้องพิมพ์ว่าซับทวีอินจิเนียริ่ง
ค่ะ
จะเจอที่นี่นะครับผมนี่ คือ Google เนี่ยเขาเขาละเอียดมากเลยนะ ให้เราเลือกแบบตั้งชื่อได้ตามใจเราเลย
ตั้งชื่อได้เลย
ใช่ นะฮะ อยู่ติดพาราดิโซนะครับก็ฝากเท่านั้นติดต่อเนาะ
ได้ค่ะ
อาพี่เฟิร์นฝากหน่อยเสียงแห้ง
ช่องทางแรกก็จะเป็นในเรื่องของที่เรากำลังไลฟ์สดกันอยู่ตอนนี้ก็คือในเรื่องของ Facebook
ครับผม
แล้วก็จะมีในช่องทางของ ไลน์ พิมพ์คำว่า แอท ซี เอช เอ เอ็ม พี คือแชมป์แล้วก็ขีด F ก็คือจะเป็นเพจของโฟก
อ่า
forklift
เป็นลายของ forklift โดยตรงเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็จะมีในช่องทางของ YouTube
ครับผม
YouTube ตอนนี้ก็คือลูกค้าสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยว่าแท็กเตอร์แชมป์อ่ะโทษจะเป็น forklift แชมป์
เนี่ยเห็นไหม
อย่าหลงวันเนี่ย
เนี่ย พิมพ์คำว่ารถ
พิมพ์คำว่า forklift แชมป์เดี๋ยวมันก็จะขึ้นใน
forklift แชมป์นะครับ
YouTube ตอนนี้ในนั้นมันจะมีวิดีโอการใช้งานมีอะไรนะเคล็ดลับพารวยต่างๆถูกต้องเดี๋ยววันนี้
แล้วก็ rerun ที่เราไลฟ์กันด้วยก็จะไป rerun ในนั้น
วันนี้ใครดูเราสองคนไม่ทันก็เดี๋ยวไปดูใน YouTube ได้
ครับแต่ว่ามันก็จะมีฉบับที่ไม่มีเสียงทดลองไมค์ไม่มีเสียงกล้อง
อ่าเขาเรียกว่าคัดกรองมาแล้ว
คัดกรองมาแล้วนะครับท่านก็จะดูได้และท่านสามารถเลือกดูช็อตที่ท่านสนใจได้
ค่ะ ถูกต้องเลื่อนเลื่อนเอาเลย
นะครับ หรือท่านไม่มีช็อตที่สนใจเลยแล้วก็ท่านก็เลื่อนสุดไปเลย
แค่แบบว่ามาเห็นว่าอ๋ออยากเห็นหน้าเฉยอย่างเงี้ย
นะครับ เออนะอ่ะเดี๋ยวฝากกันก่อนช่องทางติดต่อเสร็จแล้วนะครับรุ่นรถของเราที่พร้อมจำหน่ายตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ซี เอ็กซ์ สองห้าสามศูนย์ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน
ค่ะ
บาทนะครับยก
จ้ะ
สองจุดห้า ตันยกสูงสามเมตรนะครับ
ค่ะ
ซี เอ็กซ์ สองห้าสี่ศูนย์ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับยก
ค่ะ
สองจุดห้า ตันเสาสูงสี่เมตรนะครับ
ค่ะ
ซี เอ็กซ์ สองห้าสี่ศูนย์ ติดบุ้งกี นะครับยก สองจุดห้า ตันเสาสูงสี่เมตรพร้อมบุ้งกีนะครับ
ค่ะ
ห้าแสนแปดพัน บาทนะ
ค่ะ
นะครับอันนี้คือรุ่น ซี เอ็กซ์ เนาะต่อไปรุ่นสามตันนะครับสามตันสามเมตรนะครับพร้อม side shift ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท
จ้ะ
นะครับสามตันสี่เมตรพร้อม side shift ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ
ค่ะ
สามตันห้าเมตรเสา full ซีสามท่อนพร้อมมุ้งกีงาเท หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ
ตอนตอนนี้ราคาเป็นเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแล้วค่ะ
อ่าราคาขึ้นแล้วนะครับผมขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับใหม่ในเสี้ยววินาที
ถูกต้องค่ะ
เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมไม่ได้อัปเดต
ค่ะ
แล้วก็ตัวสุดท้ายสามตันเสาเจ็ดเมตรล้อหน้าคู่พี่ใบเฟิร์น
เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันค่ะ
เท่ากับตัว
บุงกีแต่ว่าตัวนี้พิเศษตรงเสา
บุ้งกีนะครับ เสาเจ็ดเมตรอันนี้คือลงสีเนาะหลักๆเลยคือจะเป็นงานลงสีที่ยก
ใช่ค่ะ ใช่ เป็นพวกลงสีลงน้ำตาล
ยก big bag
ค่ะ
นะครับใครต้องการยก big bag เข้าสินค้าเข้ารถ พ่วงข้อเกษตรเออนึกต้องนาน
ค่ะ อันเนี้ยสบายเลย
ตัวนี้เลยเสาเจ็ดเมตรล้อหน้าคู่จากโรงงานเลยนะครับล้อหน้าไม่มีการมาเสริมมาเติมที่นครสวรรค์ติดตั้งมาจากโรงงานเลยรับประกันทั้งหมด
ค่ะ คือลงมาเราวิ่งได้เลยนะ
ลงรถลงรถนี่คือพร้อมใช้งานเลย
ลงตู้มาคือวิ่งใช้วิ่งได้เลยใช้งานได้เลย
พร้อมใช้งานเลยนะครับแล้วราคาที่ผมแจ้งทั้งหมดไปแล้วนั้นรวมภาษีมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ รวมแวตแล้วถูกต้อง
เรียบร้อยแล้วนี่อยากจะย้ำตรงนี้
ทางเรามีใบกำกับภาษีให้ถูกต้องชัดเจนทุกรุ่นทุกขนาด
ครับผม นี่นะฮะแล้วถ้าท่านซื้อผ่อนผมแถมประกันให้ด้วยแต่ท่านจ่ายตังค์ให้ด้วยนะ
มีประกันด้วย ค่ะ
ครับ แล้วก็สินค้าทุกคันนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้บุคคลธรรมดาเช่าซื้อได้เลยไม่จำเป็นต้องเป็นรูปแบบหจกบจกหรือท่านจะต้องยื่นภาษีแบบเป๊ะๆๆนะครับ
คือปกติถ้าที่อื่นอ่ะบางที่เขาจะจำกัดซื้อได้เฉพาะในนามบริษัทอย่างเดียว
อันนี้คือไฟแนนซ์ธนาคารนะครับแต่ของเราเป็นไฟแนนซ์
ค่ะ ท้องถิ่น
ท้องถิ่นนะครับดูแลกันแบบ
ค่ะ
ถึงอกถึงใจนะครับดูแลกันแบบง่ายๆอนุมัติไวภายใน
พี่น้อง ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
เอกสารครบอนุมัติภายภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยื่นทางไลน์ได้เลยที่สำคัญคือยื่นทางไลน์ได้เลยเอกสารตัวจริงท่านรอไปเก็บตอนส่งมอบรถ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ก็คือซื้อของเนี่ยไม่ต้องเจอหน้าเซลล์เลย
เขาบอกว่าเห็นแต่ในในรูป
ในรูป
ตัวจริงยังไม่เคยเห็นเลยจ่ายเงินเรียบร้อยใช้รถไปเป็นปีสองปีแล้ว
ครับผม ก็จะเจอกับเจ้าหน้าที่บริการหลังการขายของเรานะครับซึ่งของเราเนี่ยรับประกันให้สองปีหรือ
ค่ะ
สองพัน ชั่วโมงนะครับมีบริการตรวจเช็คฟรีสามปีดูแลให้ท่านถึงบ้านนะ
ค่ะ จ้ะ
อ่ะก่อนที่จะไม่มีคนดู
เรามาเฉลยกันไหม
ผมก็เริ่มลำละเริ่มลำลำลำล
ป่าหลักที่เราไม่ใช่แล้วมันร้อน
ำร้อนนะครับก็วันนี้เราถามกันในเรื่องของไม่ได้ถามเนาะ
ไม่ได้ถามค่ะ
ก็เดี๋ยวให้แอดมินเขาดูกันว่าใครมีใครไลค์ใครแชร์
เราให้เขาไปเช็คกันเอา ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราแจกส่งให้ถึงบ้านนะครับ
จ้ะ ค่ะ
เราเลือกส่งขนส่งที่ถึงมือท่านไวที่สุดแหละ
ขนส่งเอกชนเขาบอกว่าการที่เราจะส่งของให้ลูกค้าเราไม่มีไปเก็บปลายทางนะเดี๋ยวไม่ใช่พอขนส่งไปบอกว่าเก็บตังค์ห้าร้อยอย่างเงี้ยไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี ไม่ใช่นะคุณคุณคุณต้องเอ๊ะแล้วนะครับเออ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับฝากกันไปด้วยนะฮะสำหรับรถโฟล์คลิฟท์แชมป์
จ้ะ
มีให้เลือกกันทุกรุ่นสต็อกมีพร้อมส่งเลย
ค่ะ
ตัดสินใจวันนี้พรุ่งนี้ได้รถเลยก็มีนะครับ
ถูกต้องอ่าเขาเรียกว่าสต็อกพร้อม
สต็อกพร้อมจริงๆถ้าท่านซื้อผ่อน เอกสารครบเนี่ยอนุมัติภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอน
ถูกต้อง
แล้วก็นัดวันรับสินค้ากันนะครับนัดวันรับสินค้ากันได้เลย
ใช่ค่ะ ไปดูเลิกรอได้เลย
ไปดูเลิกรอได้เลยเงินดาวท่านเก็บไว้ที่บ้านท่านแค่โอนมาจำให้เรา หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น แล้วแต่ท่าน
ใช่ใช่ค่ะ
แค่นั้นเองนะครับ อ่ะประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ฝากกันไว้สักครั้งหนึ่งช่องทางการติดต่อที่เราไลฟ์สดกันอยู่รถโฟล์คลิฟท์แชมป์นะครับการสะดวกช่องทางไลน์ แอทแชมป์ขีด เอฟ นะครับ
จ้ะ
เบอร์โทร ศูนย์ ห้า หก สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า นะครับ
จ้ะ
ถ้าอยู่ภาคอีสานไปดูได้ที่สาขาชุมแพมีรถให้ดูด้วย
ค่ะ
นะครับพิมพ์กันใน Google ได้เลย
ได้คุณเจมบอกว่า
รถแชมป์สาขาชุมแพครับผม
คุณเจมบอกว่าอยากดูเสาฟูฟรีห้าเมตรครับเดี๋ยวเอาไว้ไลฟ์หน้า
อ่าเดี๋ยว มันมันน่าจะมีไลฟ์ต้องไปย้อนดูในไลฟ์
รถรถมันอยู่ ใช่
ว่ามันจะมีไลฟ์ไหนก็ส่งลิงก์ไป
ได้ค่ะ
นะครับอ่ะโอเค ยังไงเดี๋ยวขอตัวก่อนขอบคุณคุณเจมส์ด้วยที่มาอยู่เป็นเพื่อนเรา
ถูกต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเสาไม่ลืมเดี๋ยวเราตามมา
นะครับ ไม่ลืมไม่ลืมครับผม โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ